แต้มแรก มันปลาดุกไข่เลยนะ เวลาเปลี่ยนคอเบ็ดแล้วมันจะได้เลย เพราะว่าเมื่อกี้คอใหญ่เกินไป นี่แต้มแรก ใส่กระชัง สวัสดีครับทุกคนวันนี้ จะมาลองเหยื่อแมงแกลบนะ อันนี้แมงแกลบครับ มีประมาณ 6-7 ตัว ก็จะมาลองที่แม่น้ำปิงครับ แม่น้ำปิง ที่นี่จังหวัดเชียงใหม่ครับผม แม่น้ำปิงจังหวัดเชียงใหม่ แต่ตรงที่ผมมาลงนี้ ตรงสะพานนี้ครับ สะพาน อะไรนะ ผมก็จำชื่อไม่ได้ ผมขับรถลงมาใต้สะพานก็ดูเอา มันมีพายน้ำอย่างนี้ครับพายน้ำขึ้นโอ้น่าจะมีปลาอยู่ผมก็เลย จะเอาเหยื่อที่มานี่มาตกดูครับมาเทสดูให้ เพื่อนๆได้ดูครับ สำหรับนะเพื่อนๆที่ไปตกปลาตามคลองหรือว่าตามตลิ่งอย่างเงี้ย ขยะเราไม่ควรทิ้งไว้อย่างนี้ครับ อันนี้นะเขาคง มาทิ้งไว้เกลื่อนเลย ก็ มันดูสกปรกครับมันดูแบบ ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ประมาณนี้ เห็นไหมเห็นพายน้ำไหม เดี๋ยวผมจะเกี่ยวเหยื่อให้ดูเลยนะ วันนี้ เอามาประมาณแค่นี้ครับเพราะว่า มันมีไม่ค่อยเยอะละ 7-8 ตัว ผมก็จะใช้ทีละตัวนะปกติก็ใช้ เกี่ยวทีละ2ตัว นี่ครับเบ็ดก็จะเป็นตัวนี้ เบ็ดนี้น่าจะเป็นเบอร์ 8ใหญ่หน่อย ผมก็จะเกี่ยวแค่ตัวเดียวนะวิธีเกี่ยวเดี๋ยวเกี่ยวให้ดู เกี่ยวทีละตัวครับผม โอ้ไม่ออกมาโอ้ เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน นี่ครับ เกี่ยวจากหัวลงท้องครับ เกี่ยวจากหัวลงท้อง ที่จริงเกี่ยว2ตัวโอเคครับแต่นี่ เกี่ยวแค่ตัวเดียว เห็นไหม มันก็จะประมาณนี้ครับ โยนลงน้ำเลย นี่ก็ รอดูทิชชู่เด้งอย่างเดียวครับทิชชู่นี่นะ ผมจะใส่ทิชชู่ห้อยไว้ เห็นไหม นี่ทิชชู่ เวลาเด้งก็วัดได้นะครับ เพราะว่าปลาดึงมันจะ เด้งไม่ก็หย่อน ทิชชู่พาดอย่างนี้นะ ไปแล้วเมื่อกี้2ตัวไม่ได้เลย เลยเปลี่ยนเป็นตะขอเบอร์เล็กลง นี่นะ เบอร์เล็กลงกว่าเดิมนะ <laughs> เพราะว่าจะได้มิดตัวเพราะว่า มันไม่มิดตัวเมื่อกี้ นี่นะ ถ้าเบ็ดเล็กเราจะเกี่ยวแล้วมันจะมิดตัวเบ็ดเลย ให้ได้ลักษณะนี้ เนี่ยเห็นไหม ตัวนี้ไม่น่าพลาดดูนะ เดี๋ยวจะดูให้ดูผลงาน หรือเปล่า ไปแล้ว แต้มแรกแต้มแรก มันปลาดุกไข่เลยนะ เวลาเปลี่ยนคอเบ็ดแล้วมันจะได้เลย เพราะว่าเมื่อกี้คอใหญ่กันไป นี่แต้มแรก ใส่กระชังได้ เกี่ยวอย่างนี้เหมือนเดิมก็โยนลงไป ที่เดิม ได้แล้วทุกคนได้อีกแล้ว โอ้นี่ตัวเล็กนะ ไซส์นี้ครับ ตัวนี้ไซส์ประมาณนี้ เล็กกว่าเมื่อกี้อีกเยอะเลย ได้ตัวนี้ได้ เก็บแล้วทุกคน เมื่อกี้เขามาหว่านแหแถวนี้นะ ก็เลยเงียบไปเลย ตกปลาถ้าเจอคนหว่านแหนี่คือเก็บอย่างเดียวมันปลาไม่เข้าแล้วต้องใช้เวลานาน นี่นะเดี๋ยวจะให้ดูผลงาน ล้างแป๊บนึง มันก็ได้แค่2ตัวนะ ได้2ตัวก็หายไปเลย ได้แค่2ตัวเนี่ย แต่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะ แต่ข้างๆนี่มันเจ็บ มีแผลด้วย แผลเป็น เดี๋ยวผมจะปล่อยมันคืนนะผมไม่เอากลับนะ <laughs> ตัวประมาณนี้ ไซส์นี้เลยทุกคน สรุปผลงานก็ได้แค่2ตัว ตัวนี้ ตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กไอตัวใหญ่นี่มันท้องอยู่นะ มันท้องแล้วก็ข้างๆโดนอะไรกัดก็ไม่รู้ แล้วก็ตัวเล็ก แต่ผมไม่เอากลับนะเดี๋ยวผมปล่อยมันไปคืน มันท้องด้วยแหละ เผื่อมันจะไปคลอดลูกด้วย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มา ลองเหยื่อแมงแกลบให้ดูครับ ว่ามันได้ผลไหมที่จริงมันก็ได้นะถ้า เขาไม่หว่านแหซะก่อน เหยื่อก็เหลืออยู่3ตัว ตัวที่4ไม่ได้เมื่อกี้ ก็ได้แค่2ตัวนี่แหละ ก็จะกลับละนี่ก็จะปล่อยแล้วนะเอาลงไปปล่อยตรงนี้แหละ ท้องซะใหญ่เชียว อ่ะเว้ย ลืมเปิดปาก มันไปคลอดลูกซะหน่อย สองตัวเลยนะ ปล่อยให้หมดเลย อ้าวลงไปสิ ปลาดุกนั้นมันอืดนะ ไป อ้าวไม่อยากไปฮะ มันไม่อยากไป <laughs> มันยังไม่อยากไปครับ นี่ ไม่อยากไป อุ้ย อ๋อมันอยู่ในกระชังแล้วมันมุดไอตัวเล็กนี่หายแซบเลยตัวใหญ่นี่ ไปแล้ว หายไปแล้ว มันลงอยู่โอเคกลับบ้านได้เหยื่อยังเหลือ <laughs> เอาไปปล่อย เอาไปใส่ให้เพื่อนมันขึ้นเพื่อนมันอยู่ นี่ หาเลี้ยงได้ครับหาตามอันนี้หาเลี้ยงไว้ตกปลา ถ้าตกไปตกตามบ่อนี้สุดยอดกว่านี้ครับแป๊บๆได้แป๊บๆได้นะ นี่แมงแกลบหาแล้วก็ไปใช้ได้ครับทุกคน เหยื่อนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้กันแล้วนะ แต่ได้ผลดีมาก โอเคไปแล้วกลับละ